สวัสดีค่ะครูแทมมี่นะคะวันนี้ครูแทมมี่จะมาบอกว่า เอาชนะความทุกข์เราจะทำยังไงนะคะจริงๆและการที่เราจะเอาชนะความทุกข์หรือว่าความรู้สึกที่เป็นทุกข์ที่เกิดจากเหตุการณ์ต่างๆทำให้เรารู้สึกแบบล้มเหลวรู้สึกผิดพลาดรู้สึก อะไรก็แล้วแต่รู้สึกแบบมันพังแล้วอะไรประมาณนั้นน่ะที่อาจจะเกิดจากผลกระทบจากการเรียนการทำงานความรักชีวิตครอบครัวหรือว่าจากความสัมพันธ์อื่นๆกับคนรอบๆตัวเราอะตรงเนี้ยทำให้เราแบบรู้สึกแย่มากๆนะคะเราลองมาดูว่าวันนี้จะมีวิธีไหนบ้างที่ทำให้เราเอาชนะมันได้อย่างแรกนะคะเปลี่ยนมุมมองนะเปลี่ยนมุมมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันไม่ใช่จุดจบมันไม่ใช่อะไรที่แบบสิ้นสุดหรือว่าล้มเหลวต้องมองว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นการเริ่มต้นนะเริ่มต้นที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆลองได้เจอเหตุการณ์ใหม่ๆผู้คนใหม่ๆตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะเอาประสบการณ์ของเราเรียนรู้ว่าอะไรที่เราควรทำและไม่ควรทำเพื่อที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการทำสิ่งใหม่ๆได้ดีกว่าเดิมนะคะอย่างที่สองนะคะยอมรับว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบการที่คนเราเนี่ยรู้สึกแย่เพราะว่าตัวเราเองเราคาดหวังว่าต้องเป็นแบบนั้นต้องเป็นแบบนี้เพื่อให้คนนั้นเห็นว่าดีเพื่อให้สังคมรอบข้างเห็นว่ามันดีเมื่อเราทำไม่ได้เราก็รู้สึกแย่กับตัวเองไปเลยตรงเนี้ยเราต้องรู้สึกว่าเราโอเคกับมันหรือว่าเราพอใจกับสิ่งที่เราแบบตั้งใจทำอย่างดีที่สุดตรงนั้นแล้วไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงก็ตามนะคะข้อที่3นะคะมีความสุข กับการที่เราเป็นตัวของตัวเองบางครั้งเนี่ยการที่เราสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองเพราะว่าเราต้องการที่จะสร้างความพอใจให้กับใครบางคนหรือว่าต้องการสร้างความพอใจให้กับผู้คนหรือว่าสังคมรอบข้างของเราตรงเนี้ยในเมื่อที่เราไม่เป็นตัวของตัวเองปุ๊บก็เกิดความทุกข์แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญนะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็เต็มที่กับชีวิตเราให้มากที่สุด สิ่งสำคัญนะเราเองจะต้องมีความสุขในทุกๆมุมของชีวิตเรานะเพราะว่าตัวเราเองเป็นเจ้าของชีวิตเราเรารู้ตัวดีที่สุดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่นะเพราะฉะนั้นนะเป็นตัวของตัวเองและมีความสุขในทุกมุมในทุกๆวันค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ